สวัสดีครับ อยู่กับผมเตยสกอฟนะครับ ในช่วง Just A Test Wedding Zone ครับ วันนี้เราก็มารีวิวไม้กันอีกแล้วครับ ไม้ที่รีวิววันนี้ก็เป็น driver ครับ จากทางของแบรนด์ Titleist อยู่นะ ยังเป็นแบรนด์ Titleist อยู่ก็คือเจ้าตัว TSR สาม ครับ TSR สาม ต่างกับเจ้าตัว TSR สอง หรือ TSR หนึ่ง TSR สี่ ยังไงนะครับ TSR สาม เนี่ยอยากจะบอกว่ามันเป็นตัวที่เน้นเรื่องการ personalize หรือการปรับให้เข้ากับตัวนักกีฬามากกว่านะครับ โดยที่ทรงหัวก็อาจจะเป็นทรงแบบว่าดูไม่ได้เป็นบานมาก ก็ยังทรงที่แบบเป็น aerodynamic ดีๆ แล้วก็ทรงเหมือน pear shape เล็กๆนะครับ หัวขนาด สี่หกศูนย์ นะครับ เป็น full size แล้วก็เป็น pure titanium นะครับ ตามที่ Titleist ทำมาตลอดเลยเป็น pure titanium นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่อง feel ในการตีครับ แน่นแน่นอนนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ผมแนะนำว่าก็เหมือนเดิมครับ ยังแนะนำว่าเป็นทางก้านของ Project X นะครับ ซี บี Red อยู่ก็จะเป็นตัวที่สบายแล้วก็ เล่นได้ดีคุมได้ง่าย น้ำหนักไม่หนักมาก แล้วก็ตี launch ball ได้ดีนะครับ แนะนำยังเป็นแนะนำเป็นตัว ซี บี Red อยู่นะ เป็นการสต็อกมาเลยนะครับ ถามว่าเจ้าตัวนี้มีเทคโนโลยีอะไรบ้าง เทคโนโลยีก็จะคล้ายๆกับเจ้า TSR สอง ละครับ เนื่องจากเป็น Aerospace Grade Titanium มีการทำให้เป็นลักษณะของ Aerodynamic ที่ดีขึ้นว่องขึ้นไวขึ้นนะฮะ แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือ นอกจากมี Sure Fit Hosel เหมือนกันแล้ว เจ้าตัว TSR สาม เนี่ยจะมี Sure Fit Track Weight อยู่นะครับ ก็คือข้างหลังนะฮะ ข้างหลังที่ปรับนะฮะ หลายคนบอกว่าปรับให้มัน fade มัน draw อะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นการปรับให้เข้า match กับตำแหน่ง Impact ของนัก Golf นะ มันไม่ใช่แบบว่าเออปรับปลายๆให้ลูกมัน fade หน่อย ปรับมาท้ายๆให้ลูกมัน draw หน่อย ไม่ใช่นะ มันคือการปรับให้เข้ามา matching กับตำแหน่งที่นัก Golf ตีโดนซ้ำๆมากที่สุด เช่น คุณเป็นคนตีโดนกลางบ่อย คุณก็เอา weight ไว้กลาง ซี จี ไว้กลาง เวลาคุณตีไป distance ก็จะมากขึ้น ความรู้สึกตอน impact ก็จะแน่นที่สุด สมมติคุณตีแบบเอ้ยผมตีโดนปลายหน่อยๆอ่ะก็เถิบมา เถิบมาทาง toe นิดนึง หรือไม่ก็บอกว่า เฮ้ย ผมตีมาทางโคนใบอ่ะ ตีมาทางโคนไม้ ก็ปรับมาที่ heel นิดนึงนะฮะ เจ้าตัวนี้จะเน้นอย่างนั้น เพราะว่ามันมันมีเทคโนโลยีนะครับที่มัน support กันอยู่นะฮะก็คือมีตัว Sure Fit Track Weight แล้วใช่ไหมก็จะมีเจ้าตัว Speed Ring อยู่นะครับ Face Speed Ring คืออะไร Face Speed Ring ก็คือเวลาที่เรานั้นทำหน้าไม้ขึ้นมาเนี่ย มันจะมีความหนาบางไม่เท่ากันหรือว่า variable thickness นะครับ ก็คือว่าสำหรับให้มันอยู่ตรงกลางหนาสุดแล้วก็ทำเป็น sweet spot นั่นเองนั่นนึกภาพออกนะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้พอมันมี speed ring ปุ๊บ มันมีการขึงรอบๆของหน้าไม้ไว้ อ่า เข้าใจไหมคำว่าขึงรอบๆของหน้าไม้หมายความว่าไง หมายความว่าหน้าไม้เดิม มีตรงกลางที่หนาที่สุดซ้ายขวาอาจจะบางลงนะใช่ไหมแต่พอเป็นเจ้าตัวนี้ครับ ตรงกลางหนาเหมือนเดิม ซ้ายขวาบาง แต่รอบมาไม้ทั้งหมดเนี่ยทั้งรอบมันเลยเนี่ย มีขอบหนาๆขึ้นมาอีกนิดนึง เพื่อเอาไว้ทำอะไรเพื่อเอาไว้เชื่อมกับเจ้าตัว ซี จี Track Weight ในการที่ปรับตำแหน่ง ซี จี แล้ว Sweet Spot มันจะเคลื่อนตาม โดยที่ว่าทั้งหน้านั้นยังให้ความเร็วแรง Impact ดี แล้วก็ Speed Ball Speed สูงอยู่นะฮะแต่มีการขยับตำแหน่ง ซี จี ปุ๊บ จุดตรงนั้นมันก็จะขยับนิดนึง อ่านึกภาพไหมเวลาแรงส่งหรือว่า force ที่ออกมามันจะจะขยับตามนะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ดีในระดับที่เรียกว่าดีมากนะฮะ ถ้าเทียบแล้วเนี่ยก็ยังอยู่ใน rank สูงๆเลยนะสำหรับคนที่ชอบตี Titleist ก็จะบอกว่าว้าวแล้วก็จบนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวจบจริงๆนะครับ ตั้งแต่ตัวที่ Titleist พยายามทำเรื่องการย้ายน้ำหนักมา ไม่ว่าจะเป็น ที เอส สาม ที เอส ไอ สาม ที่มีการปรับ ซี จี ทั้งหลายทั้งแหล่ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่อ่าเก้าหนึ่งสาม เก้าหนึ่งห้า อะไรเงี้ย เจ้าตัวนี้ทำออกมาได้ความรู้สึกดีแล้วก็ค่อนข้างจะจบกว่าพวกนั้น ตามเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงมานะครับ เจ้าตัวนี้ผมก็ถือว่า มันจบจริงๆนะสำหรับคนที่ชอบเจ้าตัว Titleist มากๆเนี่ย เป็น fanboy ผมบอกแล้วว่าตัวนี้จบจริงนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะให้คะแนนอยู่ที่ เก้า เก้า คะแนนนะครับเจ้าตัวนี้ top สูงเลย เพราะว่าตั้งแต่ตี Titleist มา ตัวนี้มันทำให้ผมกลับไปได้ความรู้สึกความหนักแน่นของเจ้าตัว Titleist เก้าศูนย์เก้า ดี สอง นะ คือกลับไปแน่นเหมือนสมัยยุคที่ผมชอบใช้ Titleist ชอบตีสนุกๆมันๆ แต่ว่าความแน่นนั้นมันเบา แล้วมัน flow แล้วมันคุมได้ง่าย มันจบเลย speed มาทุกอย่างมา ball distance ออกไปไม่ได้เป็นลักษณะว่าพับขึ้นไปเลย ออกไปแบบว่าพุ่งขึ้นไป แต่ลักษณะที่มันไม่ได้ไม่ได้ไต่อากาศขึ้นไป backspin ค่อนข้างจะคุมได้ง่ายและได้ดีนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปลองกันดูนะฮะสำหรับเจ้าตัว Titleist ที เอส ไอ สาม นะครับ Driver แนะนำครับแนะนำถ้าสมมุติว่าคุณรู้สึกว่าการตี driver ของคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แค่คุณตีไม่ได้โดนกลาง sweet spot ไม่ได้โดนกลางหน้าไม้อาจจะโดนปลายหรือปลายใบนิดนึงหรือว่าหรือว่าโคนใบนิดนึง ผมแนะนำเจ้าตัวนี้ครับ ไม่ต้องเปลี่ยนสวิงครับ ย้ายหมุดน้ำหนักด้านหลังเอานะครับ เช่นถ้าเราตีไปโดนปลายใบหรือว่า toe เนี่ยนิดนึงกระเถิบจากห่างจาก center มาประมาณสักนิดนึง เราก็กระเถิบ toe เป็น toe หนึ่งหรือ toe สองทีหนึ่งหรือทีสองถ้าเรากระเถิบถ้าเราเกิด Impact บางคนตีแล้ว Impact มันมาทางด้านคอไม้นิดนึงแล้วก็มาที่ทางด้าน heel นะครับ เอช หนึ่ง หรือ เอช สอง แค่นั้นเอง แล้วมันก็จะทำให้เราตีสบายตีง่ายขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ ยังไงก็ลองกันดูนะครับ เพราะว่าผมว่ามันง่ายกว่าที่เราจะนั่งปรับสวิงเนาะเรารู้แล้วว่าเราตีได้ยังไง ลักษณะไหนอยู่แล้วเราใช้ตรงนี้จะง่ายกว่านะครับผม โอเคครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ เรามีเกมให้เล่นกันนะครับ ก็คือทาง Titleist นะครับนำของมาให้ผมแจกนะครับ ผมไปขอของมาแจกได้ ทาง Titleist เขาสนับสนุนมาแหละจะพูดอย่างนั้นก็คือ มีหมวกมาแจกสองใบ แล้วก็รางวัลใหญ่หนึ่งรางวัลนะฮะ ก็คือนี่เลยเป้จากทาง Titleist นะครับ ก็มาแจกกันนะฮะ ถามว่าเล่นร่วมเล่นสนุกกันยังไง ร่วมเล่นสนุกกันโดยกันว่า คอมเมนต์ใน Facebook คอมเมนต์ใน YouTube คอมเมนต์ใน ไอ จี นะฮะ อันไหนก็ได้นะครับ แต่ติดแฮชแท็กให้หน่อยแล้วกันว่า Just A Golf เนาะ แล้วก็คอมเมนต์ว่าเราชอบอะไรใน Titleist บอกมาเลยรุ่นไหนก็ได้อะไรก็ได้ ขอเหตุผลว่าเพราะอะไร เพราะทำไมถึงชอบ Titleist ตัวไหนรุ่นไหนเนื่องจากสาเหตุอะไร ถ้าอันไหนเข้าตาเข้าใจผม กรรมการนั่นคือผมนี่แหละครับ อันไหนเข้าตาเข้าใจดูอะไรโอเคแล้ว ผมจะทำการติดต่อกลับไปนะฮะ แล้วขอที่อยู่เพื่อส่งของไปให้นะครับผม ยังไงก็อย่าลืมร่วมเล่นสนุกกันนะครับนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามกันมาตลอดเลยนะฮะ วันนี้มีของมาแจกแล้วเนาะ หวังว่าจะมีความสุขกันนะครับ ถือเป็นของขวัญช่วงสงกรานต์แล้วกันนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กด Super Thanks ให้ผมก็ดีนะครับ เพราะ Super Thanks ก็จะเป็นหนึ่งในช่องทางที่ให้กำลังใจแล้วก็ช่วยสนับสนุนช่องผมนะฮะ ให้มี อะไรมาใหม่ๆเรื่อยๆ พัฒนาช่องให้ดีขึ้นต่อไปนะครับ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ยินดีคุยกับทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมร่วมสนุกกันเนาะ โอเค เดี๋ยวรอบต่อไปจะไปลองไม้อะไรยังไง ก็เดี๋ยวเจอกันครับสำหรับรอบนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย